เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนครับ ผมกลับบ้านดึกมาก เหนื่อยสุดๆ เลยรีบเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าแปรงฟัน ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องอยู่ ก็คิดว่าคงคิดไปเอง แต่พอเงยหน้ามองกระจกเท่านั้นแหละ ผมเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆอยู่ข้างหลัง เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาว ผมขนลุกซู่ รีบหันขวับไปดู แต่ก็ไม่เจอใคร ผมเลยคิดว่าตาฝาด แต่พอจะแปรงฟัน จู่ๆก็มีเสียงกระซิบข้างหูเบาๆว่า ช่วยด้วย ผมแทบช็อก ขนลุกไปทั้งตัว รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ เช้ามาเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าเมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ สงสัยคงจะเป็นวิญญาณของเธอที่ยังวนเวียนอยู่ ผมคงต้องทำบุญไปให้เธอแล้วล่ะ หวังว่าเธอจะไปสู่สุคตินะ แล้วจะไม่กลับมาให้ผมเจออีกเลย